สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาปลูกสมุนไพรใช้ในครัวเรือนนะครับคือต้นโปร่งฟ้าครับเพื่อนๆนะนี่นะครับคือต้นขนาดเล็กของเขานะครับ ทำไมถึงได้ชื่อนี้นะครับเพื่อนๆเขาจะส่องจากด้านหลังอย่างนี้นะจะมีรูไม่รู้กล้องจะเห็นไหมนะครับ มองทะลุฟ้าได้เขาว่าอย่างนั้นนะครับเลยตั้งชื่อว่าใบโปร่งฟ้านะครับ พืชชนิดนี้นะครับ เป็นพืชทรงต้นขนาดกลางนะครับสูงประมาณ เมตร2 เมตรนะครับเนาะ เป็นไม้เลื้อยนะครับดังนั้นทรงต้นแบบนี้เนี่ยก็จะไม่คลุมพืชชนิดอื่นนะเพื่อนๆเนาะนะครับ และที่สำคัญนะครับตอนนี้ ใบเขาหอมมากเลยครับนะ นี่ขนาดยังไม่ฉีกใบยังมีกลิ่นหอมออกมานะครับพืชชนิดนี้นะครับให้ความหอมนะครับให้น้ำมันหอมระเหยนะครับเพื่อนๆหอมมากครับแล้วก็เป็นยาแก้ไอที่ดีนะครับเนาะเพื่อนๆนี่นะครับมาเรามาปลูกกันครับปลูกพืชง่ายๆนะครับจัดการพืชง่ายๆสไตล์บ้านพันไม้พอเพียงก็คือปลูกเลยครับ สิ่งที่สำคัญนะครับและจำเป็นของการปลูกก็คือการขุดลงดินเนี่ยนะครับผมเนาะ ตราบใดที่ยังอยู่ในถุงอยู่ในกระถางอยู่นะครับ มันก็จะยับยั้งการเจริญเติบโตนะเพื่อนๆ ให้เขามาสู่โลกแห่งความจริงนะครับ ถ้าเขาเกิดได้เนาะ ก็จะเจริญเติบโตนะครับเหมือนต้นเงาะต้นนี้เพื่อนๆดูนี่ ยังไม่ตายนะครับนี่นะยังมีความเขียวชื้นอยู่นะแต่เขาทิ้งใบไปนะครับโดยไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะ เราก็เลยเอาต้นโปร่งฟ้าสมุนไพรต้นเตี้ยนี่นะครับเป็นไม้เลื้อยมาปลูกข้างๆไว้เนาะ บ้านพันไม้พอเพียงนะครับได้รับการสอบถามจากเพื่อนๆแฟนเพจ ทำไมต้องฝังถุงลงไว้ข้างๆหลุมนะครับ ถุงพลาสติกเนี่ยนะครับเมื่อเราม้วนเล็กๆจริงก็จะนิดเดียวเพื่อนๆนะฝังไว้แค่มุมหนึ่งของหลุมนะครับอยู่ในดินนะ เท่ากับการกำจัดขยะนะครับที่เกิดจากสวนเราให้เท่ากับศูนย์เนาะไม่มีขยะออกไปข้างนอกนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรกับการเจริญเติบโตของพืชด้วยนะเพื่อนๆเนาะ นี่ครับปลูกพืชง่ายๆจัดการพืชง่ายๆสไตล์บ้านพันไม้พอเพียงกับต้นโปร่งฟ้าวันนี้นะครับ สมุนไพร แล้วก็พืชที่มีความหอมในตัวเองโดยไม่ต้องออกดอกนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเขามีน้ำมันหอมระเหยจำนวนมากเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับวันนี้นะครับ พามาปลูกรู้จักพืชง่ายๆสไตล์บ้านพันไม้พอเพียงนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ